สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนแม่ดอกพิกุลนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวบอนเสือพานนะคะ ที่เราได้ทำการขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัวนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วประมาณวันที่ สิบห้า ตุลานะคะ ครบหนึ่งเดือนที่เราทำการผ่าหัวบอนเสือพานนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นอ่ะดูใกล้ๆเนาะ อ่าเป็นบอนเสือพานนะคะ ที่เราได้ผ่าหัวไปเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลานะคะอ่ะ ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะคะ การเพาะโดยอ่ะข้างจะเป็นสเปกนัมมอสนะคะ ข้างบนแล้วก็เป็นทรายด้านล่างนะคะ งอกหมดทั้ง สิบ ชิ้นนะคะ เราก็จะได้บอนเสือพานเพิ่มมาอีก สิบ ต้นนะคะอ่ะหนึ่งเดือนนะคะ รากเดินเร็วมากเลยนะคะ นี่ทะลุ กระถางกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะเสือน้อยสิบตัวนะคะอ่ะส่วนนี้ก็จะเป็นต้นแม่นะคะ ที่เราทำการผ่าหัวเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลานะคะ ได้ทำการอบใส่ถุงนะคะ ผ่านไป สิบสี่ วันแล้วก็แกะออกนะคะ ให้เขาอยู่ที่ สภาพแวดล้อมด้านนอกนะคะ ตามปกติของเขานะคะอ่ะผ่านไปหนึ่งเดือนมาดูซิว่าเป็นยังไงอ่ะ ก็มีใบใหม่งอกมานะคะ อ่ะมีทั้งหมด เขาก็ไม่ได้ทิ้งใบอะไรนะคะ ก็แถมมีใบใหม่แล้วก็มีหลอดใหม่งอกเพิ่มขึ้นมานะคะ อ่ะผ่านไปหนึ่งเดือน รากเดินดีค่ะ ทะลุกระถางนะคะ นี่ออกมาแล้ว อ่ะแข็งแรงนะคะ ค่ะ วิธีการขยายพันธุ์โดยการผ่าหัวนะคะ เป็นวิธีทำจำนวนนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่อ่ะไม่ต้องการรอหน่อนะคะ เพราะว่ากว่าเขาจะแทงหน่อขึ้นมาก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยากใช้วิธีลัดก็นี่เลยค่ะผ่าหัวค่ะ ตามวิธีที่ตามคลิปที่เราเคยลงไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีส่วนประกอบอ่ามีรากนะคะ มีลำต้นแล้วก็มีใบสำหรับสังเคราะห์แสงที่จะ ทำการ ดูดอาหารเพื่อการเจริญเติบโตต่อไปนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ ครบทั้งสามส่วนประกอบของต้นไม้เราก็สามารถย้ายลงกระถางได้เลยนะคะ แล้วก็พอย้ายลงกระถางสักประมาณสองสัปดาห์นะคะ ก็สามารถที่จะออกจำหน่ายได้ตามตามราคาของตลาดทั่วไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนแม่ดอกพิกุลนะคะ ก็นำ สาระดีๆนะคะมาฝาก สำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีเรื่องอะไรนะคะ มาฝากกันอีก กดติดตาม ช่องสวนแม่ดอกพิกุลไว้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ